Yes บุนเดสลีกาใกล้จะกลับมา comeback แล้ว ซึ่งในคลิปเนี้ยอ่าไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ แล้วกูจะพูดทำไม <laughs> มาซึ่งในคลิปนี้เองนะผมจะมาพูดถึง สาม ข่าวแมนยูเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ข่าวนั้นเองเนี่ยจะมีข่าวอะไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยไป ส่วนข่าวแรกก็จะเป็นข่าวของกองหน้าคนหนึ่งนะครับของบุนเดสลีกาจากทีมมึนเช่นกัดบักที่มีชื่อว่าอาราซาเน่เพลอาเป็นใครเนี่ยผมไม่รู้จักจริงๆนะครับอาราซาเน่เพลอาเป็นกองหน้าจากมึนเช่นกัดบัก และก็เป็นสื่อจากเออสกายเยอรมนีนะครับเผยว่าปีศาจแดงเนี่ยเริ่มเปิดการเจรจาเกี่ยวกับการคว้าตัวอาราซาเน่เพลอากองหน้าชาวฝรั่งเศสของทีมมึนเช่นกัดบักนะครับซึ่งแมนยูในตอนนี้นะครับก็ต้องมีกองหน้าสำรอง ไม่ว่าจะเป็นอีกาโลในตอนนี้มันก็ยังไม่ทราบดีนะว่าตัวเขาจะอยู่หรือว่าจะไปจะเซ็นมาถาวรไหมอันนี้มันก็ยังไม่ทราบ แต่เพียงแค่ว่าข่าวนี้เองนะครับก็จะเป็นเอออาราซาเน่เพลอานะอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับลงเล่นไปทั้งสิ้น ยี่สิบสอง นัดนะครับยิงไป แปด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ด้วยกันนะแต่ไม่ว่าจะเป็นเออฟอร์มการเล่นที่ผมไม่ทราบดีนะเพราะผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามบุนเดสลีกาเท่าที่ควรนะแต่ไม่ว่าจะเป็นอ่ะในตอนนี้มันมีเตะและผมก็ว่าจะดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลอาไม่ว่าจะเป็นซานโชแต่ไม่ว่าจะเป็นเพลอานะครับหรือว่าจะเป็นอิกาโลที่ว่าแมนยูจะเซ็นถาวรไหมอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับแล้วก็ค่าตัวของเพลอานะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ แปดร้อยยี่สิบ ล้านบาทนั่นเองนะแต่ถ้าแมนยูนะครับมันจะคว้าตัวเพลอามาเนี่ยก็น่าจะเป็นเพียงแค่สำรองนะเพราะมาซิยาวก็ถ้าได้เล่นกับบรูโน่ เฟอร์นัส มาคัส แรชฟอร์ด พอป็อกบานะ French connection มันจะเป็นยังไงก็น่าจะลองนะหรือว่าจะเป็นอาราซาเน่เพลอาที่อาจจะคว้าตัวมาได้นะสมมุตินะสมมุติว่าแมนยูนะคว้าตัวเพลอามาเนี่ยอาจจะลองจับลงเล่นดูนะเผื่อจะ work ก็ได้เออก็ไม่แน่เหมือนกันนะมาส่วนข่าวต่อไปก็จะเป็นข่าวของอุสมานเดมเบเล่อีกตัวจี๊ดจอมเจ็บของทัพอาสุกาน่าซึ่งเดมเบเล่ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บแม่งเลื้อรังเดี๋ยวก็เจ็บเอาเจ็บเอานะครับถึงแม้ว่าเดมเบเล่เนี่ยอายุจะยังน้อยเฮ้ยพี่โซชาแม่งถนัดปั้นเด็กไม่ว่าจะเป็นวานบิซาก้าแรดฟอร์ดแดเนียลเจมเนี่ยอายุก็ยี่สิบสองปีเหมือนเดมเบเล่นะแต่มันก็ปั้นได้มันก็ไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าเดมเบเล่มันกากนะแต่เพียงแค่ว่าเขาเองนะเดมเบเล่เนี่ยมันมีปัญหาเยอะไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บมีความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันน้อยการติดเกมไม่มาซ้อมกับทีมนะแค่นี้มันก็รู้แล้วว่าอุสมานเดมเบเล่มันคุ้มค่ากับเออที่แมนยูเนี่ยจะผ่านไปไหมแล้วก็ในตอนนี้เองนับมาก้าสื่อชื่อดังสเปนรายงานว่าเออบาซ่านับเตรียมปล่อยเดมเบเล่ซึ่งค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์นะเฮ้ยเช็ดเค ลองคิดดูกันนะเดมเบเล่ตอนแรกค่าตัวที่บาร์ซ่าซื้อมาจากดอร์ทมุนด์เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านยูโรนะแต่ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหแม่งบาร์ซ่าต้องทนใช้เดมเบเล่มานมนานแล้วมันก็มีจุดที่มันเล่นดีนะแต่ไม่ว่าจะเป็นในตอนนี้เดมเบเล่มันเจ็บบ่อยเกินแล้วก็ความเป็นมืออาชีพมันมีน้อยซึ่งมันก็จริงนะที่ว่าเดมเบเล่มาเล่นปีกขวาตอนอยู่ดอร์ทมุนด์เนี่ยมาเล่นปีกขวานะแต่ทว่าโอ้โหคุณจะเอามาเหรอวะเดมเบเล่เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็เล่นเกมติดเกมเผลอๆถ้ามาแมนยูปุ๊บนะอาจจะพาวานบิซาก้าแรดฟอร์ดแดเนียลเจมส์เทือกนั้นน่ะแล้วก็เจสซี่ลินการ์ดหลุดลุ่ยไปเลยก็ได้นะเออผมไม่ได้จะปรับปั๊มนะครับอันนี้สันนิษฐานเฉยๆนะแต่ไม่ว่าจะเป็นที่มาก้านะครับรายงานมาเนี่ยทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูนะครับได้ข่าวว่าให้ความสนใจนะ <laughs> สนใจไม่เอานะครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเออแค่ข่าวนะครับส่วนข่าวสุดท้ายก็จะเป็นข่าวของผู้เล่นทีมเยาวชนของแมนยูนะครับที่ว่าในตอนนี้มีปัญหาคาราคาซังมานานนะครับที่ว่าผู้เล่นแมนยูเนี่ยที่เป็นชุดยูทไม่ว่าจะเป็นเนี่ยแองเชลโกเมสนะครับที่ว่ามีข่าวว่าเออตัวเขาเองนะครับจะไม่ต่อสัญญากับทีมแล้วก็มีหลายทีมนะครับให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลเชลซีอินเตอร์ดอร์ทมุนด์นะบาร์เซโลนาประมาณนั้นแต่ไม่ว่าจะเป็นแองเชลโกเมสนะครับมันพอจะมีของนะของที่ว่าคือฝีเท้านะไม่ใช่ของที่เออผิดกฎหมายนะ <laughs> ซึ่งแองเชลโกเมสถึงแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นที่ตัวเล็กเหมือนชนาทิพย์นะครับแต่ไม่ว่าจะเนี่ยมามีแววแต่ติดอยู่ที่ว่าแมนยูนะมันปั้นแองเชลโกเมสไม่ได้สักทีนึงอ่ะแต่ไม่ว่าจะเป็นในตอนนี้บรูโน่แม่งมาแล้วแล้วลองดูเขาทำกับทีมเราครับบรูโน่มาคนเดียวสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจนแล้วลินการ์ดเปเรล่าก็หลุดไปเลยแล้วแองเชลโกเมสเพิ่งจะสิบเก้าปียี่สิบปีเนี่ยมันจะไปรอดเหรอครับมันยังเด็กแล้วก็โกเมสนะครับอาจจะมองถึงการลงเล่นในภายภาคหน้านะครับถ้าอยู่กับแมนยูต่อไปเนี่ยการที่เขาจะพัฒนาฝีเท้ามันก็จะเป็นเรื่องยากขึ้นมานะครับได้ลงเล่นแค่ชุดยูท ยู ยี่สิบสาม ยู อะไรอย่างเงี้ยมันก็พัฒนาได้แบบไม่สุดจริงๆนะครับแต่ถ้าแมนยูจะต่อสัญญาไปปุ๊บแล้วจะปล่อยยืมตัวเหมือนทางด้านของเออดีนเอเดอร์สันนะครับซึ่งดีนเอเดอร์สันแม่งโคตรโหดนะครับกับเชฟฟิลด์แล้วก็แองเชลโกเมสหรือว่าไทชงหรือว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เนี่ยมันก็พอจะเป็นไปได้นะครับที่ว่ายืมตัวไปปุ๊บอาจจะโชว์ฟอร์มเทพเลยเหมือนตัวเซเบ้ก็ได้นะแต่ว่าแองเชลโกเมสมันมีข่าวว่าจะไม่ต่อสัญญาไปนะครับและนี่แหละคือสิ่งที่ผมนะค่อนข้างจะเป็นห่วงนะเกี่ยวกับแองเชลโกเมสนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นอ่ะเขาจะตัดสินใจยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่ดีนะครับแต่จบแยกย้ายโว้ยสำหรับการพูดถึงข่าวแมนยูนั่นเองนะครับก่อนจากกันไปเหมือนเดิมฝากกดไลค์แชร์กดแชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกด subscribe กันด้วยกันละกันนะครับส่วนในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ